ต้องปาจีน
ดอกไม้ป่า ส.จ.โต้งปราจีนนะครับ สวัสดีครับน้อง
ครับ
อาชีพเท่าไหร่น้องเพิ่งจะมาเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นโอ้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วครับผม
เรามาพูดคุยกับ
อ่ะมาพูดคุยกับ
เป็นไงบ้างเกมการชกของเราวันนี้
ไม้ป่านะครับ
ก็ มาเต็มที่ครับ
นี่ชนะกี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
สิบ
สิบกว่าไฟต์แล้ว
ไฟต์นี้สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดไฟต์แล้วเต็มบอกแล้วเอ็มเป็นไหมเอ็มครับสิบเจ็ดไฟต์แล้วครับ
ไฟสิบเจ็ดไฟต่อเนื่องเลยเหรอ เฉพาะเฉพาะเพชรมาลัยก็สองไฟใช่ไหม
ครับ
เอออ่ะมาพูดถึงเกมการชกวันนี้วันนี้นี่จังหวะจังหวะจังหวะนับแรกเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง
เจ็ดไฟต์ไม่เคยแพ้ใคร
นับแรก
จังหวะนับแรกอ่ะ
ตามความรู้สึกเราคิดว่ากรรมการน่านับไหม
ก่อนที่เราจะนับอ่ะมันมันมันเป็นยังไง
มันโดนไหมจังหวะนั้น
ก็โดนโดนครับ
เราเป็นโดนนะ
หมัดหรือศอกหรืออะไร
มันฮุกขวาใช่ไหม
ฮะจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับจำแต่
จำไม่ได้เหรอ
ฮุก
จำแต่
เฮ้ยจังหวะจังหวะนั้นทำไมเราปล่อยหมัดออกไปเพราะอะไรเพราะว่าคู่ชกหลวมหรืออะไรยังไงกาดตกหรืออะไร
ขวาน่าจะฮุกขวาจังหวะฮุกขวา
เอาไม่หมัดอยู่แล้วมันหนักอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาเป็นมวยหมัดหนัก
ครับ
เออก็ก็คือหาจังหวะอยู่ใช่ไหม
ครับหาจังหวะครับ
บวกเลย
โอ้โหจังหวะนั้น
ตามความรู้สึกเราเลยคิดว่ากรรมการน่านับไหมช็อตนั้นเขาลุกไวนะคู่ต่อสู้เรานับไว
นับแรกนับแรก
น่านับอยู่ครับ
น่านับใช่ไหม
อ๋อน่านับอยู่
น่านับ
แต่คู่ชกเราบอกว่าไม่น่านับนะครับผม
ใช่ไหมเพราะ เออ แต่ว่าเราเราคิดว่ากรรมการทำถูกแล้วใช่ไหม
คือ
ครับ
เออที่ว่า
นับแรกหน้านับไม่น่านับก็ไม่ต้องสนใจแล้วเพราะนับสองนี่มัน
เออ
ครับ
นกเลย
ชัดเจนเลย
จังหวะสองเนี่ยคือตอนนั้นคิดว่าคิดว่าเราจะน็อกได้ไหมหรือว่ากะว่ากะว่าจะชนะคะแนน
นะครับว่า ตั้งใจสอบแล้วครับ
ตั้งใจตั้งใจแล้วไอ้ลูกที่สองศอกเหรอ
ครับ ครับ
ศอกไหนศอกไหน
สอบสอบสอบนี้ครับ
ศอกขวานะฮะ
โอ้ตั้งใจเออลูกนี้ลูกนี้เข้าจังหวะเลย
เข่าต้องแก้ด้วยศอกถูกต้องแล้วน้อง
ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าอยากมีภาคสามขอร้อยสิบสองน้องทำได้ไหม
จุดโฟกัสเลย
ไอ้สองทำไม่ได้แล้วครับ
อ๋อก็คือก็ต้อง
กดต่ำสุดได้เท่าไหร่ครับน้องกดต่ำสุด
โตวันโตคืนแล้วผม
ต่ำสุดนี่ครับร้อยสี่ครับ
สิบสี่นะครับเนี่ย
ร้อยสิบสี่เลยเนาะ
เออก็ต่างคน
ครับ
นี่ครับว่า
ต่างไปแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องก็ทำไม่ได้ทางโน้นก็ขอร้อยสิบสอง
ครับ
นี่ก็
นะ
ต่ำสุดของเขาแล้วร้อยสิบสี่ครับผม
เออ
ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุสิบเจ็ดครับ
ได้ได้รับฉีดเท่าไหร่ไปนี้
สามหมื่นสามหมื่นกว่าครับสามหมื่นสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่น สามหมื่นห้า
ครับ
ไม่ขอนะอ้วนเพิ่มหน่อยว่ะอุตส่าห์ฟันศอก
อ่าโอเค ถึงตอนนี้อยากจะ อยากจะมีแชมป์ยังเนี่ย
ยังครับ
สิบเจ็ดไฟต์ไร้พ่ายอยากจะชิงแชมป์ที่เอ่อที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ก็ที่ไหนก็ได้ครับ
จ่าฝูงร้อยสิบแปด
พิกัดเท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยร้อยสิบห้าปอนด์นะนะ
ครับ
ร้อยสิบห้าเพราะร้อยสิบสองไม่น่าทำได้แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
อยู่จังหวัดไหนฮะเนี่ย
จังหวัดอุบลครับ
เอาฝากพี่น้องชาวอุบลเนี่ยเอาบอลเล่าเนาะเอาบอลเล่า
ก็ ชนะเลยครับ
บอลรถเออบอลรถนะหลาย
ขอบ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า
ทำทำได้แล้วครับ
โอ้โหนี่ฮะโอ้นะเอายินดีด้วยนะ
ครับ
วันนี้น้องทำเต็มที่แล้วนะ
น้องยินดีด้วยครับ
แสดงความยินดี
ไม้ป่านะ
ครับผม
กับ
เจ็ดสามหมื่นบาท
นะ
ไม้ป่านะ
พี่ถ่ายรูปไหม
มา